รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ทีนี้ภูเก็ต <coughs> สมัยกรุงธนบุรี มีอะไรบ้าง สมเด็จพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ทรงนิพนธ์ไว้ในหนังสือเรื่องไทยรบพม่าตอนหนึ่งว่า กองทัพมหานรธา ยกไปตีเมืองถวาย เมื่อเดือนอ้ายปีวอก 2407 หุยต้องจ่า ต่อสู้เหลือกำลังก็พาครอบครัวหนีลงเรือมาอาศัยอยู่ที่เมืองมาริด มังมหานรธาให้มาขอตัว หุยตองจา ไทยไม่ยอมส่งตัวให้ มังมหานรธาจึงให้กองทัพเรือ60ลำยกมาตีเมืองมาริด ก็ได้โดยง่าย หุยตองจากับกรมหมื่นเทพพิพิธพากันลงเรือหนีพม่า มายังเมืองกระบุรี มังมหานรธา จึงให้กองทัพหน้าติดตามลงมา ส่วนมังมหานรธาขึ้นไปตีเมืองตะนาวศรี ได้อีกเมืองหนึ่งแล้วก็รอทัพหน้า อยู่ที่เมืองตะนาวศรีนั่นแหละ ทีนี้ฝ่ายทัพพม่าได้ติดตามหุยตองจามา ถึงเมืองไหนก็จับผู้คนเอาไปเป็นเชลยศึก <coughs> แล้วก็ริบเอาทรัพย์สิน สมบัติพระสถานแบ่งกันไปเผาบ้านเผาเมืองเสียหายตลอดทางที่ผ่านไป ด้วยครั้งนั้น เจ้าเมืองกรมการเมืองไม่มีกำลังจะต่อสู้ พม่าจึงได้ตีเมืองมาลิวันเมืองกระเมืองละนอง แล้ว เมืองชุมพรด้วย เมืองชยาก็ตีได้เหมือนกันแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปตีเมืองปะทิว ที่อยู่ทางชุมพรนั่นแน่ เมืองกำเนิดนพคุณเมืองคลองวานเมืองปราณตลอดจนเมืองเพชรบุรี แต่เมืองเพชรบุรีนั้นกองทัพพระยาพิพัฒน์โกษา กับพระยาตากสิน ยกลงมากรุงศรีอยุธยา ไปถึงทันรักษาเมืองเพชร ไว้ได้ นะครับ อันนี้เป็น นิพนธ์ ของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะครับ
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ